พายหาพ่อมึงเหรอแน่จริงมึงลงมาดิ
ตีกันตั้งแต่เล็กจนโตนะคะเดี๋ยวจะจับไปขังคู่กันให้อยู่กันสองคนให้เข็ดเลย
นอนด้วยกันช่วยเหลือกันทุกอย่างในชีวิตประจำวัน
แม่สองคนเนี่ยตัวติดกันแปลกๆเนาะ
แต่ถ้ามึงไม่คิดอะไรมากอะไปนอนห้องกูก็ได้นะ
กูเป็นคนคิดน้อยอยู่แล้ว
ทำไมเมสตึกเจมชอบชวนไปนอนห้องอะคะ
มึงกำลังสงสัยใช่ปะว่าตอนนี้กูกอดมึงทำไม
ไอ้จิน
ว่าเรื่องราวของแบบซีรีส์เรื่องนี้เนาะไหนว่ามันไม่ถูกกันถูกไหมชื่อเรื่องอะคือแกเคยได้ยินคำนี้ปะพวกที่มันเกลียดกันมากๆอะสุดท้ายแล้วมันจะได้กันเองอะ <laughs> เข้าใจใช่ปะ
ช็อตที่แบบทำเหมียวเหมียวกันอะคือแบบเฮ้ยแล้วคือก็ไม่ได้คิดว่าน้องซีทำแล้วก็จะแบบมีความแบบเหมียวเหมียวด้วยเหมือนกันอะยิ่งไปกว่านั้นเนาะตัวของน้องเจโรมเนาะเขาก็ได้มีความฝันเนาะจากที่เราเห็นในตัวอย่างเนาะว่าเขาจะฝันเห็นอนาคต ซึ่งอนาคตที่เห็นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องจินเนาะซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูว่าในฝันของเขาเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรบ้าง ซึ่งมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนอะมันมีอะไรปรับเปลี่ยนไหม